คือ9องศาเนี่ยปกติเหมือนที่บ้านเลยนะ แต่ที่ไม่ปกติคือน้ำมันรสชาติอร่อยมากเลย Perfect คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
เฮ้ยเอสเปรสโซ่ไม่ใช่แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
แก้วไม่ได้ เราเปิดตัวไม่ได้เรา keep cool keep look อยู่เราต้องขึมๆเท่ๆวันนี้เรามาสไตล์เท่เอาไมค์เปิดไมค์
โอเค
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรามารีวิวความเท่ของบ้านเรา
นี่ป๊าป๊าไปภาคฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ไม่ได้
นี่จะเข้มไปไหนก็ไม่รู้
เอาก็นี่ไงเท่เข้ากับบรรยากาศวันนี้เราจะมารีวิวความเท่กับไลฟ์สไตล์บ้านเรากันครับ
โอเคเพราะว่าเนี่ยแต่งตัวมา cool ๆอย่างงี้ เครื่องกดน้ำเครื่อง
คูลมากเลยนะเนี่ย
หูแมวน่ารักไม่ใช่ไม่อย่าเพิ่งส่งมา
ก็ไป ขัดเขาเลยเขากำลังชงเข้าเรื่องอยู่
นี่เครื่องกรองน้ำที่ cool สำหรับพวกเรามากเพราะว่าพวกเรามาแบบแนวเท่ๆ
คือเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้มันคือความเท่ครับมันมีความดุดันมีความดำ
คือรูปทรงคือแบบเหมือนแบบมาเลยบาริสต้า
เรา ก็เลยมาในสไตล์นี้ชุดดำเสื้อดำนี่
หูแมว
หูแมวก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ครอบครัวแบบเท่ๆของเราเนาะ
แล้วเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะคะก็คือ Philips Water ADD 5980M เอ้ยอันนี้ตัว
0M
<laughs> ป๊าแล้วนอกจากเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้เนี่ยจะเท่แล้วมีความสามารถอะไรอีก
คือเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามารถที่จะสร้างอุณหภูมิจากน้ำเย็นไปสู่น้ำร้อนได้
โอ้
ด้วยเวลาอันรวดเร็วคือเขาสามารถจะทำความเย็นนะโดยการเติมน้ำเข้าไปในถังเนี่ยนะซึ่งมีความจุทั้งหมด 2.8 ลิตรแล้วก็ทำความเย็นภายใน1ชั่วโมง
คือแสดงว่าหนูออกไปเล่นข้างนอกเนี่ยแล้วหนูกลับมาหนูกินน้ำเย็นได้เลยเหรอ
ใช่น้ำก็จะคงที่เย็นให้หนูกินได้สดชื่นตลอด
โอ้ดี
และถ้าในมุมของคนชอบกินชากาแฟหรือแม้กระทั่งชงนมให้ลูกเนี่ยนะ
ก็ยิ่งถูกใจเขาเนี่ย
ถูกใจเพราะว่าเขามีอุณหภูมิที่สามารถปรับตั้งแต่ 40 องศา 70 องศา 80 องศา 90 องศา
70 องศา 80 องศา 90 องศา
เดือดถึง 100 องศาเลย
100 เอ้ย 100 องศา
แล้วก็อย่างที่บอกเนาะดีไซน์ประมาณนี้เครื่องเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเขาก็ไม่ได้เยอะน้ำหนักเขา
5 กิโล
5 กิโลแล้วทำไมหนูรู้ว่าหนัก5 กิโล
หนูกะอาเพราะหนูยกมาเอง
ตรงความที่5 กิโลเนี่ยมันหมายความว่าเราสามารถที่จะยกเครื่องนี้ไปคูตามห้องต่างๆหรือว่าไปเท่ตามที่ต่างๆได้ง่ายๆเลย
คือบ้านสไตล์มินิมอลบ้านออกขาวๆนี่ก็เอานี้ไปตั้งที่เท่เลย
บางคนเอาไว้ห้องรับแขก
ใช่
บางคนเอาไว้ชงชากินตอนก่อนนอน
บางคนเอาไว้ชงชาเนี่ยห้องครัวและเครื่องนี้นะคะติดตั้งสะดวกมากเลยค่ะทุกคนอย่าเรียกว่าติดตั้งเลยเอามาวางดีกว่าเพราะว่าเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลย
เดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวใจสำคัญของเจ้าเครื่องกดน้ำฟิลิปตัวนี้กันก็คือไส้กรองซึ่งตัวกรองตัวนี้เดี๋ยวขอป้าเดินเข้าไปดูก่อน
ใครจะนั่งกับหนูเนี่ย
คือตัวกรองตัวนี้คือตัวกรองแบบ Micro X Clean ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าตัวไส้กรองตัวนี้มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วไส้กรอง Micro X Clean ตัวนี้รู้ไหมว่าสามารถกรองอะไรได้บ้าง
รู้สิป๊าแม่แพนก็มาหาหนูเลย
เดี๋ยวแพทก็มาหาผู้เชี่ยวชาญ
เก็บ
ใช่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 
ก่อน
เครื่องกรองน้ำอันนี้นะคะสามารถกรองคลอรีนความกระด้างสารปนเปื้อนแล้วก็ตะกั่วละเอียดแบบ300ไมครอนเลย
นั้นเดี๋ยวป้าจะมาเริ่มชง เครื่องดื่มต่างๆจากเจ้าเครื่องนี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวป้าขอขยับเครื่องไปทางนู้นก่อนขอไปเป็นบาริสต้าก่อนนะแก้วก็เป็น
อ้าว เหงาอีกแล้ว
แขกนั่งกินตรงนี้
ได้เลย
เราเปลี่ยนนะเนี่ยพอเข้ามาทางนี้ปุ๊บเราก็จะถามว่า
กินอะไรดีครับ
อ้าว ทุกคนอยากกินอะไรครับ
อยากกินน้ำเฮบูบอย
อยากกินเฮลซ์บลูบอย โอเคครับหลังจากที่เราไปเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถังความจุของเจ้าเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ 2.8 ลิตรก็กำลังดีกับการที่จะใส่เข้าเครื่องแล้วพกพาไปไหนที่สะดวก
แล้วแกก็วาง
เมนูแรกเราจะให้ลองกินน้ำเย็นจากเครื่องนี้ก่อน
เอาเลยหิวน้ำพอดี
โอเคนะครับ เราก็เลือกอุณหภูมิเป็นน้ำเย็นน้ำเย็นที่ทำได้ถึงอุณหภูมิ 9 องศา
โอ้
นี่ครับน้ำเย็น
กี่องศานะ
9 องศา
9 องศา
เดี๋ยวร้อยแก้วจะดูว่ามันสดชื่นขนาดไหน
เดี๋ยวแก้วขอชิมเป็นคนแรกขอเปิดประเดิมคนแรกเลย
โอเค ร้อยแก้วชิมดูครับ
คือ9องศาเนี่ยปกติเหมือนที่บ้านเลยนะแต่ที่ไม่ปกติคือน้ำมันรสชาติอร่อยมากเลย
อ้าวโอ้โห
เออใช่จริงๆตัวนี้เขา
รู้ดี ใช่เขาลดความกระด้างคือตัวไส้กรองตัวที่แบบ Micro X Clean ตัวเนี้ยเขามีคุณสมบัติพิเศษคือลดความกระด้างเพราะฉะนั้นน้ำที่ได้มาเนี่ยจะรสชาติดี
ป๊าป๊าหนูยังไม่อิ่มเลยแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นน้ำแดงได้ไหมจะได้แบบหวานเย็นสดชื่น
ได้เดี๋ยวป้าจะชงน้ำแดงให้กินแป๊บหนึ่งเอ้ยน้ำเย็นมา เราก็จะได้น้ำเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพอใจเราก็กดหยุดได้นะครับถึงแม้เราเลือกระดับน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็พอสมัยเราก็หยุดได้
ว้าย
เอาประมาณนี้เนาะ
โอเค
หรือจะแดงกว่านี้
โอ้ยไม่ต้องแดงกว่านี้แล้วเลยอะ
ชื่นใจเลยคราวนี้เมื่อกี้น้ำเย็นไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้พอเย็นแล้วผสมกับความหวานนะแล้วก็จะชื่นใจขนาดไหน
ใช่ เลแก้วว่าเลแก้วน่าจะชื่นใจแน่ๆค่ะ เลแก้วจะกลายเป็นผีดูดเลือด ชื่นใจมากๆเลยอะแต่ป๊าป๊า หวานเกินไปอะเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวหนูอ้วน
อ๋อหวานไปเหรอ
หวานไปหวานไป
หวานไปไม่ยากครับ ถ้าหวานไปนะเราก็เติมน้ำเข้าไปนี่คือเย็นรวดเร็วทันใจแล้วก็เติมน้ำได้รวดเร็วเหมือนกัน
อ๋อ
เย็นแล้วเย็นเลย
แล้วคือนอกจากมันจะแบบอร่อยเย็นสดชื่นแล้ว แล้วก็ถูกใจกับน้ำที่มันไม่มีความกระด้างมากอะ Perfect
อ่ะนั้นเมนูต่อไปที่เราจะทำกับเครื่องนี้คือ
ไม่ให้ป๊าป๊าหนูขอชงชาเองบ้างหนูอยากชง
มานี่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 จะได้รู้ว่าทำง่ายแค่ไหนมา ตรงนี้นะครับก่อนที่เราชงชาถ้าแก้วมันสั้นนะเราก็ปรับระดับขึ้นมาได้เอาถาดรองขึ้นมาไว้ตรงนี้
ว้าว
แล้วก็เอาแก้วชามาวาง แล้วก็ตรงนี้นะครับตัวนี้เราปรับปริมาณของน้ำที่เราต้องการก็คือ200มิลลิลิตร250 300 350จนเต็มที่ที่500มิลลิลิตร
300 350 เราต้องกดปลดล็อกเพราะว่าถ้าเราไม่กดเนี่ยเราจะกดเนี่ย
ปลดล็อกก่อน
กดยังไงมันก็ไม่ลงมา
ถูกต้องเพราะว่าเขาป้องกันแบบน้ำลวกมือไง ปึ๊บแล้วก็
แล้วก็กด นี
คราวนี้น้ำก็จะไหลออกมาแล้ว
่
ที่อุณหภูมิ 80 นะครับ ปริมาณ 200 มิลลิลิตร
มาแล้ว ควันออกมาเลยอะ
แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำปุ๊บให้เรากะผิดเราก็สามารถกดหยุดได้ทันทีเหมือนกัน
แล้วเราก็กดหยุดเลยก็ได้
ยาง 200 นี่พอดีเลย แก้วนี้กำลังกิน หลังจากนั้นเราก็มาวางนี้ แล้วเราก็ชงชาได้เลยครับ
แล้วเราก็ทำการ ปลากินเบ็ดแล้วปลากินเบ็ดแล้วกระตุกขึ้นมา
แล้วก็แกว่งนะครับ อุณหภูมิประมาณนี้เป็นอุณหภูมิเหมาะสมที่เราจะทานชาแล้วได้แบบอรรถรส
แต่ว่าเราก็อยากลองชิมชาขอชิมหน่อยนะคะแม่
ได้เอาออกมาก่อน ร้อนไหมร้อยแก้วร้อนนะ
ยังไม่ได้เอาผ่านลงไปก็ร้อนแล้วอะ
นี่คือ 80 องศานะ
ร้อน คือถ้าคนที่เขาชอบชาเป็นคอชาจริงๆอุณหภูมิเนี้ย
ใช่เขาจะแบบ เขาจะอย่างนี้เขาจะผิวๆก่อน ประมาณนั้นเราเก็บชาวางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูต่อไปครับว่าเราจะชงอะไรกันดี
เราว่าเราจะชงกาแฟ
ชงกาแฟใช่ไหม
ร่างกายต้องการคาเฟอีนคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
เฮ้ย เอสเปรสโซ่ไม่ใช่ละ
ไม่ห้ามกันเลยนะ
มาครับเรามาชงกาแฟกันเอาละแก้วมา กาแฟเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิที่ 90 องศาลูก
โอเค
ง่ายไหม
ง่ายง่ายมากๆ
แล้วน้ำก็จะออกมานะครับ ความร้อนที่เราต้องการพอดี ฟังเสียง
กลิ่นกาแฟหอมหอม
คือเครื่องนี้เหมาะมากจริง กระทัดรัดแล้วก็แบบใช้งานสะดวก หอมไหม
กลิ่นกาแฟหอมจนหนูอยากกินบ้างแต่อายุยังไม่ถึง
คืออุณหภูมิที่แบบเหมาะสมกับในเครื่องดื่มแต่ละอย่างเนี่ยมันทำให้การกินของเรามีอรรถรสมากจริงเราได้ชาแล้วครับเราได้กาแฟแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือของ
ร้อยแก้ว
<laughs> นั่งนิ่งอยู่
เราวันนี้มานานแล้วและร้อยแก้วต้องการกินโจ๊
แล้วเดี๋ยวเราทำโจ๊กให้ร้อยแก้วนะครับ
กเย้ได้กินแล้ว และนี่ก็คือโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะคะร้อยแก้วต้องการที่จะเติมน้ำร้อนใส่เข้าไปป้าจัดการทำให้ร้อยแก้วเลย
อันนี้เราก็ตั้งอุณหภูมิไว้นะครับเอาให้ถึงจุดเดือดเลยที่100 องศา
โอ้ 100เลยเหรอ
แล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยเราก็เลือกไว้ที่200ก่อนถ้ามันข้นไปเราก็เติมได้ใช่ไหม
เติมได้
ปลดล็อก
ปลดแล้ว
กดน้ำ แล้วก็
ล่อ
รอกลิ่นหอมที่มันจะออกมา ดูดี
มีสกุล
โจ๊กมาแล้วครับน้ำมาแล้วเริ่มจะเป็นโจ๊กแล้วเมื่อกี้เป็น
ในที่สุดก็ถึงคิวไรแก้วแซกกะทีเนาะ
ร้อน
อร่อยมาก
นึกว่าอะไรเดี๋ยวขอชิมทีดิ
ป๊าป๊าต้ม น้ำแบบ
อ่ะทางไหนทางไหน
อุณหภูมิแบบพอดีพอดี
เฮ้ย ตอนนี้ร้อยแก้วย้ายไปกินโจ๊กอย่างนู้นแล้วนะครับเราก็เลยมาขอพูดถึงเรื่องไส้กรองก่อนนะครับไส้กรองนี้ถ้าเกิดว่าระบบแผงหน้าจอมีการแจ้งเตือนขึ้นมาก็หมายความว่าคุณถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วไส้กรองมีอายุการใช้งานอยู่1เดือนแต่ราคาถูกมากอยู่ที่390 บาทสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าออนไลน์ก็สะดวกแล้วก็วัสดุที่ทำเครื่องนี้นะครับเป็นวัสดุ food grade ตัวเครื่องรับประกัน2ปี
Wow.
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
เครื่องกดน้ำ Philips Water 5980M เครื่องกดน้ำที่ครบวงจร น้ำรสชาติดี แล้วก็น้ำสะอาด จากน้ำเย็นสดชื่นไปสู่น้ำร้อน roykaew แนะนำมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปซื้อติดบ้านเอาไว้นะคะ เดี๋ยว roykaew ขอตัวไปเล่นข้างนอกต่อก่อนป๊าป๊าอย่าลืมทำน้ำเย็นไว้ให้ roykaew ด้วยนะ